คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็ กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะ วันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป่าปอน PG นะครับผมวัยรุ่นนะอ่ะโอเค วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับนะอ่ะโอเค รู้เรื่องนะครับนะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเนาะเออ อ่ะมาวันนี้ผมก็บาวทุนมา หนึ่งพัน นะครับ จะซื้อไปที่เบสสิบแล้วกันเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม อ่ะมาดูกันเลยนะครับสำหรับสิบหมุนนะครับผมว่าจะมีอะไรมาเจ๋มๆหรือเปล่านะครับนะ คลิปนี้เราเหมือนจะมีนัดกันนะฮะเออจุจุไว้นะครับโอ้โหเดี๋ยวลั่นได้เลยเออ อ่ะโอเคเป็นไงแต่ละดอกมาสวยจัดเลยนะครับ อ่ะโอเคดอกแรกนะครับเป็นไง เฮ้ยไม่ใช่ดอกแรกนะครับไม้แรกไม้ยังสวยนะครับทุกคน ต้องบอกเลยนะครับว่าสุดจัดเลยนะครับนะเออคลิปนี้แม่งมาสวยจริง เราต้องยอมรับนะครับว่าแม่งมาสวยจัด อ่ะโอเคนะครับ สี่พันสามร้อยสามสิบสี่ นะฮะ ก็อย่าลืมนะใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมจุกรูจุกรูนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับแต่ละดอกนะครับสวยจริง เต็มไม้เต็มมือนะครับเต็มกระเบลด้วยนะฮะ อ่ะโอเคลุ้นฟรีในฟรีนะครับผม อ่ะโอเคนะครับไม้แรกก็จบมาสวยๆนะครับทุกคนนะ สี่พันแปดร้อย นะครับผมอ่ะโอเค อ่ะอย่างนี้ต้องขยับไปเบสสามสิบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะวัยรุ่นอ่ะปะ ก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับรอบนี้ว่าวเยอะจัดนะครับ อ่ะโอเค โผล่มาเป็นไงสวยจัดนะครับผมวัยรุ่นโอ้โหสาวถ้ำนะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมาสาวถ้ำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าติดอะไรนะงัวกระโดดอยู่นะฮะ <laughs> เราหมกมุ่นกับงัวกระโดดอยู่นะช่วงนี้นะเออ อ่ะโอเคนะครับ สองพันหกร้อยสี่สิบ นะครับผมวัยรุ่นนะเต็มข้อไปเลย อ่ะโอเคนะครับผมก็ไม้ที่สองนะจบกันมาที่เท่าไหร่วะเนี่ย สามพันยี่สิบสี่ นะ ก็โอเคนะทุกคนนะไม่อยากจะไปต่อเลยนะจริงๆนะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นอีกแล้วนะครับผมนะเออเพราะว่ามันแตกไวนะครับนะเออเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับเออก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมวัยรุ่นเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับผมวัยรุ่นบ๊ายบายครับผม